สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ครูอุ้มมุมสบายก็จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัดที่ 1.14 นะครับ ในเรื่องของสนุกกับสถานการณ์การหา ค.ร.น.นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปและเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ครูอุ้มด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่1ครับ โจทย์นะครับบอกว่ามาลินใส่ปุ๋ยต้นกุหลาบทุกๆ5วัน ต้นกล้วยไม้ทุกๆ10วัน และต้นมะลิทุกๆ15วันนะครับเขาใส่ปุ๋ยนะครับกุหลาบทุก5วันนะครับ กล้วยไม้ทุก10วัน แล้วก็มะลิทุก15วันนะครับ ถ้าวันนี้มาลินนะครับใส่ปุ๋ยต้นไม้ทั้ง3ชนิดพร้อมกัน วันนี้นะครับมาลินจะใส่ปุ๋ยต้นไม้ทั้ง3ชนิดพร้อมกันนะครับ อีกกี่วันคำถามนะครับ อีกกี่วันมารินจึงจะใส่ปุ๋ยต้นไม้ทั้ง3ชนิดพร้อมกันอีกครั้งนะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ บอกให้เรานะครับ แนวคิดนะครับเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าโจทย์นะครับ โจทย์กำหนดอะไรมาให้นะครับ โจทย์ ต้องการทราบอะไร เดี๋ยวสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับอุ้มจะขีดเส้นใต้ให้นักเรียนด้วย เส้นสี ฟ้าก่อนนะครับโจทย์กำหนดนะครับ มารินใส่ปุ๋ยต้นไม้นะครับต้นกุหลาบนะครับ ขอปากกาก่อนชื่อ โอเค นะครับ กุหลาบทุกๆ5วัน กล้วยไม้ทุกๆ10วันนะครับ แล้วก็ต้นมะลิ ทุกๆ15วัน นี่คือสิ่งที่โจทย์ กำหนดนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนด ต่อไปสิ่งที่โจทย์ ต้องการทราบครูอุ้มจะขีดด้วยเส้นสีแดงแล้วกันนะครับ โจทย์ต้องการทราบอะไร นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับ ก็คืออีกกี่วันมารินจึงจะใส่ปุ๋ยต้นไม้ทั้ง3ชนิด พร้อมกันอีกครั้งนี่คือสิ่งที่โจทย์ ต้องการทราบนะครับ แนวคิดนะครับ เราก็มาเริ่มเขียนกันเลย เริ่มจากนะครับ สิ่งที่โจทย์ กำหนดนะครับ โจทย์กำหนดอะไร ก็คือ มาลินนะครับ ใส่ปุ๋ย ต้นกุหลาบ ทุก5วัน แล้วก็ ต้น นะครับ กล้วยไม้ ทุกๆกี่วันครับทุกๆ10วัน นะครับ มาอ่านออกอยู่เนาะ เดี๋ยวเขียนให้สวยๆกว่านี้ ทุกๆ10วันนะครับ มา และสุดท้ายต้นอะไรครับ และต้นมะลิ นะครับ ทุกๆ15วัน นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ ต่อไปสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับ สิ่งที่โจทย์ ต้องการทราบนะครับคืออะไรครับ อีกกี่วัน อีกกี่วัน มาลิน จึงจะ ใส่ปุ๋ยนะครับต้นไม้ ใส่ปุ๋ยต้นไม้ พร้อมกันอีกครั้งต้นไม้ ทั้ง3ชนิดนะ ทั้งเขียน ทั้ง3ชนิด พร้อม กัน อีกครั้ง นะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับต่อไปครับเรา จะมีวิธีการวางแผนหาคำตอบ นะครับ วางแผน หาคำตอบ เราจะวางแผนหาคำตอบยังไงนะครับก็คือ เราต้องหาจำนวนนับที่น้อยที่สุดนะครับ หาจำนวน นับ ที่ น้อย ที่สุดนะครับ ที่อะไรครับ5 10และ15หารลงตัว นี่คือ เราวางแผนการหาคำตอบนะครับก็คือหาจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่5 10และ15หารลงตัวนะ ทีนี้ต่อไปการดำเนินการตามแผนนะครับ การดำเนิน การ ตามแผน นี่คืออุ้มพาไปวิเคราะห์โจทย์ไปด้วยนะครับแบบ ละเอียดเลยนะครับเราต้องรู้จักสิ่งที่โจทย์ต้องการ ทราบสิ่งที่โจทย์กำหนดแล้วก็เราจะวางแผนล่ะครับแล้วก็ดำเนินการตามแผนอย่างไร ก็คือเราต้องอะไรครับหาครน.ใช่ไหมครับ ของ อะไรครับของ5นะครับ10 10 เดี๋ยว 50 และเท่าไหร่ครับ 50 และ 15 นะครับ 50 และ 15 ซึ่งการหาค.ร.น.มีได้ 3 วิธีใช่ไหมครับ ที่เราเรียนมาแล้วก็คือการหาผลคูณร่วมนะครับ แล้วก็การแยกตัวประกอบแล้วก็การหารนะครับ ส่วนข้อนี้คุ้มถนัดนะครับ ก็คือการหา ค.ร.น. โดยการหารนะครับ แล้วแต่นักเรียนจะเลือกวิธีไหนนะครับ ที่ตนเองถนัดและสนใจนะครับ และมั่นใจนะครับ คือข้อนี้ครูอุ้มจะใช้โดยการหารนะครับ เราก็เริ่มดำเนินการตามแผนเลยนะครับ วิธีทำ กุหลาบ กุหลาบอะไรครับ กุหลาบเท่าไหร่ครับ 5 นะครับ กล้วยไม้ กล้วยไม้เท่าไหร่ครับ กล้วยไม้ 10มะลิ มะลิเท่าไหร่ครับ 15 วันนะครับ ได้แล้วเราจะหา ค.ร.น. โดยการหารนะครับ ครูอุ้มก็จำนวนเหล่านี้มาหารสั้นนะครับ หาจำนวนนับมาหารนะครับ ก็มองดูแล้ว 5 นะครับ สามารถหารได้ลงตัวนะครับ ทั้ง 3 จำนวนเลยนะครับ 5 1 เป็น 5 นะครับ 5 2 เป็น 10 5 3 15 หารต่อได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะเป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมครับ พอเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราก็สิ้นสุดการหารนะครับ สิ้นสุดการหาร เพราะฉะนั้นดังนั้นนะครับ ค.ร.น. ของ 5 10 และ 15 คือ การหา ค.ร.น. คูณเป็นรูปตัว L ใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็น 5 คูณ 2 คูณ 3 นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 30 นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาตรวจสอบซินะครับ ตรวจสอบนะครับ 30 หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 6 นะครับ 30 หารด้วย 10 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 3 30 หารด้วย 15 เท่ากับ 2นั่นคืออะไรครับ สรุปได้นั่นคือ 30 เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุด เป็น จำนวนนับ ที่ น้อย ที่สุดนะครับ ที่น้อยที่สุด ที่อะไรครับที่5 10และ15หารได้ลงตัวนะครับหารลงตัว ทีนี้เราก็มา ตอบคำถามในสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ตอบนะครับ โจทย์ถามว่าไงครับมาลิน อีกกี่วันมาลินจึงจะใส่ปุ๋ยต้นไม้ทั้ง3ชนิดพร้อมกันอีกครั้งใช่ไหมครับเราก็ต้องตอบว่า มาลินนะครับ จะ ใส่ปุ๋ย ต้นไม้ พร้อมกัน อีกครั้ง อีก ทั้ง30วัน นะครับเราก็ตอบคำถามเรียบร้อยนะครับ ในข้อที่1ก็ มีวิธีการนะครับมีแนวความคิดประมาณนี้นะครับ เราก็ได้คำตอบแล้วนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะครับมีด้วยกัน2ข้อครูอุ้มจะตัดเป็น2คลิปนะครับนักเรียนเพื่อที่คลิปมันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับฝากติดตามนะครับ ในข้อที่2นะครับแบบฝึกหัด ที่ 1.14 สนุกกับการ อะไรครับสนุกกับสถานการณ์การหาค.ร.น.นะครับ ในคลิปต่อไปข้อที่2นะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ